อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนอ่ารวมถึงนักเรียนโรงเรียนวิเชียรมาตุกับนักเรียนโรงเรียนอื่นเนาะคนที่เข้ามาเนี่ยก็ครูเนี่ยชื่อครูแอ๊ะนะคะแนะนำอีกครั้งหนึ่งขอให้พวกเราช่วย subscribe เนาะแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากที่คลิปก่อนหน้านี้เรามาดูกันเยอะนะอ่ะทีนี้ในเรื่องของวันนี้ครูจะมาติวในเรื่องของการเตรียมสารละลายบทที่ห้านักเรียนชั้นม .สี่ ถูกไหมเทอมสองแล้วการเตรียมสารละลายเนี่ยเรื่องนี้จะเน้นเนาะเน้นในเรื่องของความเข้มข้นเป็นหลักก็คือโจทย์ทุกอย่างประยุกต์ใช้ความเข้มข้นนั่นเองซึ่งในรูปแบบของ factor เนี่ยครูจะไม่สอนแล้วรอบนี้ครูจะสอนการใช้สูตรลัด ซึ่ง factor ถามว่า factor ใช้ได้ก็ต่อเมื่อแสดงวิธีทำถูกไหมในหนังสือสสวทเขียนมาให้เราใช้ factor แต่การใช้สูตรลัดเนี่ยจำเป็นก็ต่อเมื่อเหมือนเราทำข้อสอบแบบ choice อย่างเงี้ยเออตัวเลือกสี่ตัวเลือกแบบเนี้ยเฮ้ยจะมาทำรูปแบบ factor มันก็นานถูกไหมให้เรามาทำแบบรูปแบบสูตรมันก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้สูตรลัดของครูที่จะให้ไปไม่เยินเยอะนะไม่อยากพูดเยินเยอะอ่ะทีนี้ไปต่อเลยเตรียมกระดาษจดเนาะหาพื้นที่ว่างเลยนะคะอย่างน้อยปากกาสามสีมาจดพร้อมครูสูตรลัดสูตรลัดมีด้วยกันประมาณห้าสูตรที่นักเรียนต้องจำนะ โอเคหรือใครถนัด factor ก็ใช้ factor ไปเลยอันนี้ครูแล้วแต่พวกเรานะพวกเราชอบแบบไหนหนึ่งโมลเท่ากับ เอ็ม วี ส่วน หนึ่งพัน โดยตัว M เนี่ยก็คือโมลาถูกไหมโมลาหน่วยเป็นโมลต่อลิตรนั่นเองส่วนตัว V V คือปริมาตรนะคะปริมาตรต้องเป็นหน่วยมิลลิลิตรนั่นเองนะถ้าจะใช้สูตรที่หนึ่งแต่เราเห็นไหมเราจำได้ไหมโมลเนี่ยมันสามารถแตกย่อยได้เป็นโมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองตัว M ก็คือกรัมถูกไหม เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือมวล โมเลกุลหรือมวลสูตรนั่นเองใช่ไหมคะเราก็สามารถแตกโมลตัวเนี้ยให้เป็นโมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ได้อันนี้เราต้องจำนะ โมลเนี่ยโมลตัวแรกเนี่ยอันตัวเนี้ยจะเป็นโมลของ solute ใช่ไหมอ่านักเรียนโรงเรียนอื่นนะคะถ้าสมมุติดูปุ๊บเนี่ยครูจะมีการแทนตัวย่อนะถ้าสารละลายคำว่าสารละลายครูจะแทนคำว่า solution แบบนี้อ่าแต่ถ้าเป็นตัวละลายตัวละลายนะคะจะเป็น solute solute ตัวย่อคือแบบนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้นะอ่าทีนี้ solvent solvent ก็คือตัวทำละลายเราจะย่อเป็น solvent แบบนี้โอเคไหมคะจะย่อได้ง่ายกว่าการเขียนภาษาไทยที่มันย่นยาวอ่ะเฮ้ยมันยาวอ่ะอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมทีนี้สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันแตกย่อยออกมาแบบนี้อ่ะแบบนี้ก็ได้ทีนี้ ครูขอสรุปแล้วกันว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ย นะคะเราสามารถที่จะย้ายตัวโมลาเนี่ยให้มันมาอยู่ตัวเดียวได้ไหม อ่าได้สมมติอ่าในโจทย์มีการถามถึงโมลาเฮ้ยนี่ไงเราสามารถย้ายมาเป็นไอ้กรอบสีเขียวๆที่ครูเขียนเนี่ยโมลาเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู คูณนะด้านบนคูณ หนึ่งพัน ถูกไหมด้านล่างคูณด้วยปริมาตรเนี่ย ในสองสูตรเนี้ยเราไม่ต้องจำให้มันเยอะเนี่ยมาจำมาตัวนี้ได้ไหม อ่าได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าโจทย์ถามหาอะไรโอเคไหมคะอ่าทีนี้โมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นี้สูตรพื้นฐานที่เราต้องจำอยู่แล้วไม่เป็นไรถัดมาสูตรที่สองเนาะสูตรลัดที่สองโมล โมแลลนึกถึงอะไร โมลต่อกิโลกรัมนั่นเองเนาะ โมแลลโมลต่อกิโลกรัม โอเค โดยตัวกิโลกรัมเนี่ย ตัวนี้จะแปลกเพื่อนใช่ไหม โมแลลเนี่ย กิโลกรัมต้องเป็นของสารละลายหรือว่าต้องเป็น solvent ตัวทำละลาย โอเค ถูกต้อง โดยโมแลลเนี่ยจะเป็นหน่วยโมลต่อกิโลกรัมถูกไหม กิโลกรัมตัวด้านล่างตัวนี้ต้องเป็นของ solvent นั่นเอง solvent ก็คือตัวทำละลายใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค มาดูสูตรกันเนาะ สูตรเท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง คำว่า W ก็คือ weight ถูกไหม มวลนั่นเอง อ่ะ ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนด้วย อ่ะ ส่วนด้วย อันนี้ครูขอเปลี่ยนนิดน้อยนะคะ จะทำให้เราจำได้ดีขึ้นนะ จำได้ดีขึ้น สลับข้างนิดนึง เออ ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้ก็ ดับเบิลยู สอง เมื่อกี้แค่สลับกันนะคะ โดยตัว เอ็ม ดับเบิลยู ก็เป็น เอ็ม ดับเบิลยู ของ solute อันนี้ก็เป็นกรัมของ solvent อ่ะ โมแลลเท่ากับมวล ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู คูณ หนึ่งพัน ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู สอง นั่นเอง โดยที่ตัว ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ตัวเนี้ยต้องเป็นของ solute ตลอดนะคะ อย่าลืมนะ solute ก็คือตัวละลายนะ ส่วนด้วยไอ้ตัวเนี้ย ดับเบิลยู สอง เนี่ยก็คือมวลของตัวที่สอง จะเป็นกรัมของ solvent solvent ก็คือตัวทำละลายถูกไหม เนี่ยจำสูตรนี้ให้ได้นะ อย่าแทนค่าผิดเด็ดขาด โอเคไหมอ่ะทีนี้อันที่สามกับสี่นะคะ การเปลี่ยนร้อยละให้เป็นโมลาร์ เฮ้ย มันมีด้วยกันสองสูตรนะ ทำไมสองสูตร มาดูตัวแรกหัวข้อสาม ร้อยละเป็นโมลาร์ เปอร์เซ็นต์ weight by volume เห็นไหม มันตัวต่างกันหรือเหมือนกันเลย ตัวต่างกันใช่ไหม คำว่าเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์มวลต่อปริมาตรถูกไหม อ่ะ แสดงว่าตัวเนี้ยมันการแปลงร้อยละของเปอร์เซ็นต์ weight by volume ให้เป็นตัวโมลาร์ อ่ะ ใช้สูตรโมลาร์เท่ากับเปอร์เซ็นต์สิบส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเอง โดยที่ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โจทย์ให้มานั่นก็คือร้อยละ weight by volume นั่นเอง เอามาแทนตรงนี้เลย โอเคไหมคะ อ่ะ ถัดมาสูตรที่สี่ร้อยละแปลงไปเป็นโมลาร์เหมือนกัน โดยที่ใช้เปอร์เซ็นต์รูปแบบเหมือนกัน นั่นก็คือ volume by volume นั่นเองเหมือนกันไหม เหมือนกัน อ่ะ weight by weight เหมือนกันไหม เหมือนกัน ถ้าตัวที่เหมือนกันเมื่อไหร่เนี่ย เวลาเราจำสูตรนะ มันจะมี D เข้ามาเกี่ยวข้อง D ก็คือความหนาแน่น สูตรก็คือ M โมลาร์เท่ากับเปอร์เซ็นต์สิบ D ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู โดยตัวเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ของ volume by volume แล้วก็ weight by weight ที่โจทย์ให้มา โอเคไหม แต่ว่าโจทย์ต้องการถามหาตัวเนี้ย M โมลาร์อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะไหม แล้วก็ D โจทย์ก็ให้มา เอ็ม ดับเบิลยู เราต้องหาเอง ซึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็หายกตัวอย่างเช่น เอช ทู โอ ถูกไหม มี เอ็ม ดับเบิลยู เท่าไหร่ ไฮโดรเจนเนี่ยเลขมวลอะตอมคือหนึ่ง มีกี่ตัว สองตัวเหมือนเดิมเลย อ่ะ บวกด้วยออกซิเจนเลขมวลอะตอมคือสิบหก กี่ตัว หนึ่ง ตัวนั่นเอง บวกกันเท่ากับ สิบแปด นั่นเอง เนี่ย สิบแปด เนี่ยก็คือค่า เอ็ม ดับเบิลยู ให้เราไปทบทวนคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะ มีนะ โอเค สูตรที่ห้า D เท่ากับ M ส่วน V โดยตัว D เนี่ยจะเป็นความหนาแน่นถูกไหม M M ก็คือมวลส่วนด้วย V ปริมาตร โดยตัวมวลเนี่ย มวลจะต้องเป็นหน่วยกรัม ซึ่งมวลตัวนี้ถ้าเราจะนำไปใช้นะสูตรนี้นะ จะมวลต้องเป็นมวลของ solution นั่นเอง มวลของ solution บางคนเอามวลของ solute ไปคิดผิดทันที ระวังด้วยนะ solution หรือสารละลายนั่นเอง ถัดมา V V ก็คือต้องมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะ ถ้าเป็นลิตรก็เราต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะคะ โอเคนะ อันนี้คือการสรุปสูตร ทีนี้เราลองมาทำโจทย์สักสองข้อก่อน แล้วก็คลิปวิดีโอที่สองเนี่ยเดี๋ยวมีโจทย์เพิ่มให้นะ จะเป็นการทำโจทย์แบบเร็วๆเลย เออ นะ อ่ะ อันนี้ก่อน โจทย์ในแบบฝึกหัดสสวทนั่นเองนะคะ สารละลาย lead two chloride นะ พี บี ซี แอล สอง เข้มข้น ห้า ส่วนในล้านส่วนถูกไหม มีความหนาแน่น เฮ้ย หนึ่ง กรัมต่อมิลลิลิตร จงหาความเข้มข้นในหน่วยต่อไปนี้ อ่ะ เขาต้องการหา สาม โจทย์ด้วยกันถูกไหมคะ ร้อยละโดยมวล อ่ะ ร้อยละโดยมวลเรานึกถึงอะไร เปอร์เซ็นต์ weight by weight นั่นเอง โอเค ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร คำว่ามวลต่อปริมาตรนึกถึงเปอร์เซ็นต์ weight by volume นั่นเอง โอเค เก่งมาก โมลาร์ก็คือ M ใหญ่หรือ M เล็ก M ใหญ่นั่นเอง โมลาร์เท่ากับเท่าไหร่ อันเนี้ยสามสูตรเนี้ยคือเขาต้องการหา เนี่ยเราแปลงมาแค่เนี้ย ถ้าเรารู้แค่นี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้แล้วนะ เออ ถูกแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ พี บี ซี แอล เข้มข้น ห้า ส่วนในล้านส่วน คำว่าส่วนในล้านส่วนนึกถึงอะไร นึกถึง พี พี เอ็ม นั่นเอง คำว่า M พี พี เอ็ม ที่เราเรียนมานะคะ สรุปสูตรนะ M นึกถึง สิบ ยกกำลังอะไร ล้านใช่ไหม สิบ ยกกำลังหกนั่นเอง โอเค ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาตีความหมายตรงนี้ก่อน อันดับแรกก่อนจะจำโจทย์นะ เราต้องตีความหมายก่อนว่ามันต้องการบอกถึงค่าอะไร อ่ะ มาดูความหมายแรก พี บี ซี แอล เข้มข้น ห้า ส่วนในล้านส่วน ต้องการสื่อถึงว่า พี บี ซี แอล สอง เนี่ยนะ มันมี ห้า ห้า อะไร ห้า กรัมใน ในสารละลาย อ่ะ สารละลายขอย่อนะคะ สารละลาย ในสารละลาย สิบ กำลัง หก กรัมนั่นเอง อันนี้คือความหมายของมัน โอเคไหม จะเป็นตัวหน่วยที่ตายตัวเลย กรัมกับกรัม แต่ตัวด้านหลังสารละลายเนี่ย ถ้าเป็น พี พี เอ็ม ก็ สิบ กำลังหก ตายตัวเลยนะ แต่ตัวเลขด้านหน้านี้ ถ้าเลขเปลี่ยนเลขเป็น สี่ ปุ๊บ แสดงว่าตรงนี้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเหมือนกันก็ สี่ นะคะ อ่ะ ทีนี้มันมีอีกความหมายหนึ่งที่สามารถแปลงได้ก็คือ พี บี ซี แอล สอง ห้า มิลลิกรัม ในสารละลายเท่าไหร่ เฮ้ย ในสารละลาย หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเอง อันนี้ก็สามารถแปลงมาเป็นรูปแบบนี้ได้ อยู่ที่ว่าโจทย์ต้องการหาอะไร เราก็สามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่งมาใช้ในการแทนค่าได้ เฮ้ย มันเป็นยังไงอะครู เฮ้ย เริ่มมึนเว้ย อ่ะ เริ่มมึนไม่เป็นไรมา คิดไปพร้อมครูเนาะ ความหนาแน่น ความหนาแน่นเมื่อกี้เรานึกถึงตัว D ถูกไหม อืม ตัว D อ่ะ ตีโจทย์ก่อน ตีโจทย์ทุกรอบเลย D สิ่งสำคัญเนี่ย การ การหาคำตอบเนี่ยครูไม่เป็นห่วง แต่ครูเป็นห่วงเรื่องการตีโจทย์ว่าเราจะตีโจทย์ได้หรือไม่ อ่ะ หนึ่งนี้ก็คือ หนึ่ง กรัม คำว่าสารละลาย อ่ะ ความหนาแน่นของสารละลายถูกไหม แสดงว่า หนึ่ง กรัมตัวเนี้ยเป็น หนึ่ง กรัมของ solution นั่นเอง solution ก็คือ หนึ่ง กรัมของสารละลาย ต่อ คำว่าต่อเนี่ยแสดงว่ามันมี หนึ่ง ด้วยนะ ต่อก็คือหารใช่ไหม อ่ะ ก็คือมี หนึ่ง มิลลิลิตรของ solution ด้วยเนี่ย นี่เขาต้องการสื่อค่าแบบนี้เลยเห็นไหม อ่ะถัดมาหาข้อหนึ่งเลยไม่ให้เยินเยอะ ครูพูดมากเกินไปแล้ว อ่ะหนึ่งเนาะ เปอร์เซ็นต์ weight by weight เท่ากับ คำว่าเปอร์เซ็นต์ weight by weight สูตรเราจำได้ยัง ครูว่าทุกคนจำได้แล้วเนาะ weight ตัวที่หนึ่งจะต้องเป็นมวลใช่ไหม มวล อ่ะ weight ตัวที่หนึ่งต้องเป็น weight ของอะไร ของ solute solute ก็คือตัวละลาย ส่วนด้วยคำว่าหารเนี่ยเห็นไหม ต่อเนี่ยก็คือส่วน ส่วนด้วย weight ตัวที่สองอ่ะ weight ก็ใส่ไปเลย weight ของ solution เนี่ยครูจำได้แล้วนะคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาไปคูณหนึ่งร้อยอ่ะเท่ากับ weight solute ให้มาหรือยัง ลองดูสิสารละลาย lead two chloride อ่ะก็คือไอ้ตัวเนี้ย พี บี ซี แอล สอง เนี่ย ก็คือตัว solute นั่นเอง โอเคไหม พี บี ซี แอล สอง คือ solute นะ อ่ะ solute มวลของ solute เท่าไหร่ พี บี ซี แอล สอง เท่าไหร่ ห้า กรัม อ่ะ โอเค เราจำได้ไหมว่าถ้าเราใช้สูตรเนี้ย หน่วยมันต้องเหมือนกันถูกไหม กรัมต่อกรัม ถูกไหม อ่ะ ห้า กรัมนะคะ ห้า กรัม ส่วนด้วย weight ของ solution solution เนี่ย ถ้าสมมุติเราตัวนี้ ห้า กรัม แสดงว่าสารละลายของเราต้องเอา สิบกำลังหก กรัมนั่นเองนะคะ ถูกต้องเก่งมาก กรัมตัดกรัมคูณด้วยหนึ่งร้อยอ่ะศูนย์ตัดศูนย์อ่ะศูนย์ตัดศูนย์อะไรเงี้ย ก็คิดไป ห้าคูณหนึ่งร้อยหารด้วย สิบกำลังหก เราได้ค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หกสาม นั่นเอง ใช่ไหมอ่า หนึ่งจุดศูนย์หกสาม อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ให้ทุกคนคิดไปพร้อมกันนะคะ ได้เท่าไหร่นะ ห้าคูณสิบกำลังลบสี่ อ่ะ ขออภัยนะคะ นี้ขออภัย ห้าคูณสิบกำลังลบสี่ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight นั่นเองนะ ได้แล้วข้อที่หนึ่ง ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองหาเปอร์เซ็นต์ weight by volume ถูกไหม เปอร์เซ็นต์ weight by volume เหมือนกันเลย อ่ะ นี่ทบทวนนะ weight ของตัวด้านบนก็คือ weight ของ solute ส่วนด้วย volume ปริมาตรถูกไหม ปริมาตรของสารละลาย มีคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณหนึ่งร้อย weight ของ solute เรารู้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ย weight ของ solute ก็คือ ห้า กรัมนี่ ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ เฮ้ย แล้ว V ล่ะ V ของ solution เนี่ยหาได้ยังไง อ่ะ โอเค เอาแทนสิ่งที่รู้ก่อนก็คือ weight ของ solute ห้า กรัม ใช่ไหม ห้า ไปเลย ห้า ส่วนด้วยตัวที่เราไม่รู้คือ V ปริมาตร solution คูณ หนึ่งร้อย ปริมาตรเนี่ยเราหาได้จากอะไร จำได้ไหม สูตรเมื่อกี้ ห้า สูตรเนี่ย ลองดูซิมีสูตรไหนที่มีปริมาตรเข้ามาบ้าง อู้มีหลายสูตรเลย แล้วสูตรไหนมีความหนาแน่นบ้าง เฮ้ย นี่ไง สูตรที่ห้า มีความหนาแน่นเข้ามา มีปริมาตรเข้ามา อ่ะ แสดงว่าถ้าเราต้องการหาปริมาตรเราเอาสูตรห้ามาใช้ได้ไหม อ่ะ มาลองดูกันนะคะ สูตรห้าเนาะ ในการหาค่า V ตัวนี้นะคะ ครูขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ D เท่ากับ M ส่วน V หาปริมาตรก็ย้าย V ขึ้นไปใช่ไหม สลับกัน V เท่ากับ M ส่วน D โดย M ตัวเนี้ยอย่าลืมนะ ต้องเป็น ต้องเป็น M ของอะไร มวลของ มวลของ solution ใช่ไหม M ตัวเนี้ย อ่ะ M solution เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย solution สารละลาย M ก็คือ สิบกำลังหก ส่วนด้วย D เขาให้ไหม D ความหนาแน่นให้มาในโจทย์นี่เห็นไหม ความหนาแน่น หนึ่ง กรัมต่อมิลลิลิตรอ่ะ ใส่ หนึ่ง นั่นเองใช่ไหมอ่ะ โอเค มีค่าเท่ากับ V ก็คือ สิบกำลังหกนะคะ อ่ะ สิบกำลังหกมิลลิลิตร ทีนี้เอา สิบกำลังหกเนี้ยไปแทนเลย ตรงนี้เลย ตรงที่เราไม่รู้ค่า V สิบกำลังหก คำนวณมาได้ค่าเท่าไหร่เอ่ย ได้ค่าอยู่ที่ ห้าคูณสิบกำลังลบสี่เหมือนเดิม โอเค ถูกต้องนะคะ ถ้าใครได้แบบนี้ เปอร์เซ็นต์ weight by volume นั่นเอง ได้แล้วข้อที่สอง ต่อมาข้อที่สามอ่ะ ข้อที่สามนะคะ หาโมล่าถูกไหม หาโมล่าอ่ะ ข้อสาม โมล่าเนี่ย ขอใช้สูตรได้ไหมอ่ะ สูตรโมล่าว่ายังไงเอ่ย ด้านบน เมื่อกี้โมล่าเท่ากับ G อ่ะ G คูณ หนึ่งพัน หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู คูณ V ถูกไหมอ่ะ สูตรโมล่านั้นก็มี แต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากร้อยละเนี่ย ร้อยละเนี่ย ให้เป็นตัวโมล่ามีไหมสูตร มี อ่ะ สมมุติครูขอใช้ตัวร้อยละของตัวที่มันเหมือนกัน เนี่ย ร้อยละเปลี่ยนไปเป็นโมล่าใช่ไหม ขอตัวเปอร์เซ็นต์ weight by weight มาใช้แล้วกัน ก็คือ M นะคะ M เท่ากับเปอร์เซ็นต์ สิบ D ส่วนด้วยค่า เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือเอาร้อยละตัวไหนมาใช้ เอาร้อยละของตัวที่เหมือนกันก็คือในเนี้ย ในโจทย์นี้ก็คือ weight by weight ให้มาแล้ว ในข้อที่หนึ่งอ่ะ ค่าในข้อที่หนึ่งเนี่ย ไอ้ตัวค่าเนี้ย เราเอามาใช้หาต่อได้เลยนะคะ โอเค เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็คือที่เราหาได้ในข้อหนึ่ง ห้าคูณสิบกำลังลบสี่คูณด้วยสิบคูณด้วย D ให้มาหนึ่งนั่นเอง หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู นี้ เอ็ม ดับเบิลยู ของ พี บี ซี แอล สอง นะคะ พี บี ซี แอล สอง เนาะ มีค่า เอ็ม ดับเบิลยู เท่าไหร่นะคะ เอ็ม ดับเบิลยู อ่า อ่า ลองคำนวณดูนะคะ เอ็ม ดับเบิลยู พี บี เนี่ยก็คือ สองร้อยเจ็ด บวก ซี แอล คือ สามสิบห้าจุดห้า คูณด้วย สอง นั่นเอง ได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ ได้ค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ นั่นเอง เอ็ม ดับเบิลยู ได้มาแล้ว เฮ้ย เอ็ม ดับเบิลยู ก็มาแทนเลย สองเจ็ดแปด คำนวณแล้วข้อที่สามได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งจุดแปดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ ห้า โมล่าหน่วยเป็นโมลต่อลิตร หรือว่าบางคนบอกว่า เฮ้ย จะเขียนโมล่าเลยก็ได้ หรือโมล่าแบบนี้ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยประมาณใช้สูตรเข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปฟังคลิปถัดไปคลิปที่สองนะ มาเจอครูให้อีกครั้งในคลิปที่สองนะคะ จะลุยโจทย์อีกประมาณ หกเจ็ด โจทย์เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะ